กราบสวัสดีครับบอยกีตาร์เพลินนะครับ กราบสวัสดีนะครับเด้อบอยกีตาร์เพลินครับสิบห้ามากราบหลวงปู่นะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับผม หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่นหลวงปู่ทองสุขนะครับผม ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงปู่เอี่ยมนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม อ่าชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับผมนับถือท่านมากนะครับผม สามพระเถราจารย์นี้นะครับหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่นหลวงปู่ทองสุขนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพา ไปกราบหลวงปู่นะครับผม เราไปดูบรรยากาศกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงหน้าวัดแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปในวัดกันนะครับ วัดสะพานสูงนะครับอยู่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ อำเภอปากเกร็ดนะครับนนทบุรี ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์นะครับวัดสะพานสูงนี่คือแบบ ประชาชนมากราบไหว้หลวงปู่เยอะมากนะครับ มีทุกวันนะครับไม่ไม่ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆวันธรรมดาก็เยอะนะครับเพื่อนๆดูรถนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับลานจอดเยอะๆนี่ เหลือนิดเดียวนะฮะ ดูครับ อ่ะเราเอาตรงนี้เลยดีกว่าใกล้ๆเนาะ ชึบโอเค ไป ไม่ไกลหรอกเราจอดนี่แหละ ไปครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในนะครับเนาะ ไปกราบหลวงปู่ บรรยากาศ โอ้รางวัลที่หนึ่งอะพี่ อืม ขอแลกตังค์หน่อยครับ ครับ นู่นนะครับที่ กราบหลวงปู่อยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นมาหยอดตู้ก่อน ครับ บรรยากาศภายในนะครับพี่ๆครับ ตรงนู้นคือเช่าวัตถุมงคลได้นะครับตรงนู้นนะครับของหลวงปู่นะครับ นี่เราก็จะมากราบหลวงปู่กันนะครับ อ่า ขออนุญาตนะครับหลวงปู่